ครับผมสำหรับข้อที่ ยี่สิบห้า นะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่า พิจารณาตารางข้อมูลเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะครับ ที่มีวัตถุวัตถุต้นกำเนิดต่างๆ แล้วตอบคำถามนะครับ เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ชนิดที่หนึ่ง ชนิดที่สอง สาม นะครับ ต้นไม้สัตว์ขนาดเล็กพืชน้ำจืดนะครับ สาหร่ายและสัตว์ทะเล เชื้อเพลิงดึกดำบรรพ์ชนิดใดคือปิโตรเลียมนะครับ ปิโตรเลียมเนี่ยก็คือในส่วนของพวกน้ำมันนะครับ เชื้อเพลิงที่เราใช้นะครับ ซึ่งในส่วนของ น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ จะเกิดจากการทับถมของพวกซากนะครับ ซากสัตว์นะครับ ตรงนี้จะเกิดจากการทับถมของซากสัตว์ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเป็นขนาดเล็กก็คือพวกแพลงก์ตอนนะครับ พวกนี้นะครับ ในทะเลนะครับ ตัวนี้ พวกนี้จะมีน้ำมันสะสมอยู่ในร่างกายนะครับ หรือว่าพวกสัตว์ทะเลนะครับ พวกนี้ อ่า ก็คือเป็นพวกสัตว์นะครับ พวกนี้จะทำจะมีน้ำมันอยู่นะครับ พวกนี้จะทำให้เกิดพวกปิโตรเลียมได้นะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อที่สองกับข้อที่สี่นะครับ ก็คือ ในส่วนของข้อสี่นั่นเองนะครับ ที่จะทำให้เกิดน้ำมันนะครับ อ่า ส่วน ในส่วนของพืชน้ำจืดกับต้นไม้นั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่ต้นไม้ถ้าถูกทับถมแล้วก็โดนความร้อนความดันพวกนี้จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าถ่านหินนั่นเอง นะครับ อ่า พืชน้ำจืดก็ ก็จะเป็นถ่านถ่านหินนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นสาหร่ายพวกนี้จะมีน้ำมันที่สะสมอยู่ใช่ไหมครับ พวกหรือสัตว์ทะเลพวกนี้จะมีน้ำมันสะสมอยู่ก็เลยทำให้เป็นในส่วนของเกิดขึ้นเป็นปิโตรเลียมได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็รูปประกอบคำอธิบายนะครับ ก็ถ้าในทะเลก็จะเป็นในส่วนของอ่าพวกสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะครับ พวกปลาสาหร่ายที่มีน้ำมันเป็นองค์ประกอบนะครับ อ่าผ่านไปนะครับ สามร้อยถึงสี่ร้อยล้านปีนะครับ ก็จะถูกทับถมนะครับ อ่าพวกซากพวกนี้ก็จะถูกทับถมกดลงไปนะครับ อ่าพวกนี้ อ่าตรงนี้ก็เป็นพวกซากพืชซากสัตว์นะครับ ที่โดนกดทับถมลงอยู่ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บพอเวลาผ่านไปนะครับ อ่ามันโดนความร้อนกับความดันนะครับ น้ำมันจากพวกซากอ่าสัตว์หรือว่าซากสาหร่ายนะครับ ขนาดเล็กที่อยู่ในทะเลเนี่ยก็จะถูกอ่า ในการ แปรสภาพนะครับ ออกมากลายเป็นน้ำมันที่ถูกเก็บสะสมไว้อยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลำดับการเกิด ปิโตรเลียมนั่นเองนะครับ ก็คือเกิดจากพวก ซากสัตว์นะครับ หรือว่าซากพืชพวกสาหร่ายนะครับ ที่มีน้ำมันถูกเก็บสะสมมาไว้ แล้วก็โดนทับถมทับถมลงไปใต้ชั้นพื้นโลกนั่นเอง นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันนะครับ